สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์จะตามต่อหุ้นดาวโจนส์รอบปกติแนวทางค่ำคืนวันที่ยี่สิบห้าจ้า มือสุดท้ายเนาะมื้อนี้ถ้าจำบ่ผิด ถ้าจำบ่ผิดถ้าลงบ่ผิดเนาะจ้าวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบจะเดือนตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า เอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางหุ้น ดาวโจนส์รอบปกติวันที่ยี่สิบห้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลวันที่ยี่สิบสี่กันก่อนจ้า แนวทางวันที่ยี่สิบสี่หุ้นดาวโจนส์เลขเด่นให้ หนึ่งกับศูนย์ วิ่งลูดจ้า สำหรับผลบนสี่หกหนึ่งล่างสองศูนย์มื้อนี้ว่าสิพักจักหน่อยกะบ่เป็นอันพัก เขานักกว่าเก่าอีก สำหรับแนวทางความถือว่าปังจะสี่หกหนึ่งล่างสองศูนย์เด้งบนล่างเต็มๆเลย เด่นหนึ่งมาเด่นศูนย์มาสำหรับศูนย์จับจับคู่ได้ศูนย์สองเข้ามาสองศูนย์ล่าง เน้นพิษโต สำหรับศูนย์เน้นศูนย์สามกับศูนย์สี่มาสองศูนย์เนาะแต่กระปัง สำหรับรอบอ่าสำหรับบนจ้าบนนี่สี่หกหนึ่งเข้าหนึ่งหกตัวกลับ แต่มาเน้นๆจ้าสำหรับบนนี่เน้นถึกโตเลย ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามหลักการจะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ที่ยี่สิบสี่ฟุกจ้าเต็มเต็ม บนล่างโอ้ดาวโจนส์อาทิตย์นี้ถือว่าปังต่อเนื่องเนาะสู่เดินดีจ้าอาทิตย์นี้ยังบ่พลาดจักมือเลยสำหรับวันที่ยี่สิบห้ามื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจะสำหรับแนวทางดาวโจนส์อาจสิเป็นช่วงๆเด้อจะทานแนวทางช่วงที่จับทางง่ายกะจับทางยากกะใจเย็นๆเนาะพี่น้องแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าอะไรกะมีหลุดจะบางเทื่อบางอาทิตย์กะ มื้อนี้ไปอีกสูตรมื้อหนึ่งไปอีกสูตร มามื้อละสูตรถ้าช่วงจับทางยากจ้ะ แต่อาทิตย์นี้ถือว่าเดินดีสูตรนี้เนาะสำหรับแนวทางมื้อนี้ก็ฝากตามต่อละกันจะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบ ปกติของเราจะสำหรับดาวอื่นกับเขาอยู่เด้อนี่สำหรับดาววีนี่เขาเด่นวิ่งลูด เอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางหุ้นดาวโจนส์มื้อนี้ฝากด้วยละกันเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้จะเผื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่อาจอยลงให้เนาะจ้ะแนวทางดีๆ มีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับดาวโจนส์มื้อนี้แนวทางเลขเด่นนี่ให้เด่น สามกับสองวิ่งรูดจากสามสามสองสองคือเบิ้ลเลขเด่นซ้ายวิ่งซ้ายรูดมักตัวได้ชอบตัวได้วิ่งรูดได้จ้า รุ่นต่อมือนี่ ตัวประกบคู่เด่นสาม สี่ สามแปด สำหรับสามนี่มีสามหนึ่งอยู่เด้อนี่ แต่บ่ได้จับให้สามหนึ่ง สำหรับเด่นสองรูดสอง เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนจ้า สำหรับเด่นสองรูดสองตัวเน้นมื้อนี้เน้น สองหกสองเจ็ดวันที่ยี่สิบสี่มาสองศูนย์เนาะ เด่นตัวเก่าสอง เด่นสามเน้นสามห้าสามแปด เบิ้ลเลขเด่นสามสามสองสองเน้นสามสาม มือสุดท้ายจะมือสุดท้ายสำหรับดาวโจนส์ของเฮามือนี่จ้าเอาคอยมาปังปังเด้งเด้งเต็มเต็มตัวเน้นตัวจอละกันเนาะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จ้ะสำหรับแนวทางแต่ละแนวทางจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะมีตัวมักข่อยตามบ่มีตัวมักอันนี้ก็สามารถปล่อยผ่านได้แต่บ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดจ้ะ ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจะฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจะสำหรับแนวทางดาวโจนส์ของเฮาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า